สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากในวันนี้นะคะพี่ก็จะมาทำคลิปกันต่อนะคะเป็นเพราะว่ามีน้องๆที่สนใจเรียนไพ่เนี่ยบอกว่าชอบคลิปนะคะที่เกี่ยวกับ ไพ่แต่ละใบบนตำแหน่ง Celtic Cross นะคะวันนี้เราก็จะมาต่อกันอีกสำหรับท่านใดนะคะที่เหมือนกับถ้าเกิดว่าหาคลิปนี้ไม่เจอนะคะให้เข้าไปที่ playlist นะคะ อันนี้ก็คือในช่อง YouTube นะเข้าไปที่ playlist จะเจอนะคะเอาละค่ะเราก็มาถึงไพ่พระสังฆราชกันแล้วนะคะว่าถ้าเกิดว่าพระสังฆราชอยู่บนตำแหน่งของ Celtic Cross ทั้งสิบตำแหน่งจะมีความหมายอย่างไรบ้างนะคะถ้าในตำแหน่งที่หนึ่งแน่นอนนะคะมันหมายถึงว่าในสถานการณ์ก็คือสถานการณ์เจ้าชะตาหรือตัวเราก็ได้ จะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าเรามีความรู้สึกว่าโอ้ที่ผ่านมาเนี่ยเราแบบเลื่อนเปื้อนเหลวไหลเลอะเทอะทำตัวเป็นเด็กไม่เข้าทีไม่เข้าท่าอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีความรู้สึกได้ด้วยตัวเราเองว่า เราอยากจะปรับปรุงใหม่อยากจะเป็นคนที่มันดีกว่ากว่าเดิมอะ อารมณ์ว่าประมาณแบบในเวอร์ชั่นที่แบบ better กว่าเดิมอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะถ้ามาอยู่ตำแหน่งที่สอง แปลได้หลายแบบ เอ่อมีข่าวของญาติผู้ใหญ่เข้ามาก็ได้หรือตัวเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราอยากจะเรียนอะไรในขั้นที่สูงขึ้นเช่นอยากจะเรียนต่อปริญญาโทหรืออยากจะเรียนวิชาการอะไรสักอย่างหนึ่งหรือได้ข่าวญาติผู้ใหญ่ก็ได้อย่างเช่นผู้ใหญ่เรียกให้ไปจัดการธุระปะปังอะไรประเภทนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะไปเจอครูบาอาจารย์หรือไปเข้าวัดไปทำบุญอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะตำแหน่งที่สามล่ะตำแหน่งที่สามหมายถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่นก็คือหมายถึงท่านเป็นคนหัวเก่าค่อนข้างเคร่งเครียดไม่ใช่พูดผิดเอ่อต้องบอกว่าพ่อแม่เป็นคนหัวเก่าค่อนข้างจะมีระเบียบนะคะแล้วก็ต้องการให้เราทำอะไรอยู่ในระเบียบวินัยเอ่อไม่ใช่เคร่งเครียดค่ะแต่เป็นในลักษณะตรงที่ว่าท่านจะค่อนข้างจะบางทีจะเข้มงวดเป็นเพราะต้องการให้เราทำอะไรถูกต้อง ไม่ต้องการให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงตัวเองต่อไปในอนาคตนะคะ ส่วนในตำแหน่งที่สี่คนรักแน่นอนคนรักก็จะเป็นคนหัวเก่าหัวโบราณแต่คบกันมั่นใจได้ว่าแต่งงานในวันหนึ่งในอนาคตนะคะแต่งช้าแต่ว่าแต่งโดยส่วนใหญ่ คู่รักที่เป็นไพ่พระสังฆราชโดยส่วนใหญ่จะทำอะไรถูกต้องตามหลักประเพณีทั้งหมดนะคะการงานก็จะเป็นลักษณะเหมือนคนปกติทั่วไปเลยค่ะคืออาจจะรับราชการเป็นครูหรือเป็นพนักงานบริษัทก็ได้นะคะตำแหน่งที่ห้านั่นก็คือหมายถึงบริวารลูกน้องเรา ก็ใช้ในลักษณะตรงที่ว่าลูกน้องเราเนี่ยเป็นคนชอบเจ้านายที่อยู่ในกฎในระเบียบไม่ชอบเจ้านายทำอะไรผิดกฎหมายอะไรอย่างนั้นน่ะ <coughs> ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีลูกน้องแบบเป็นไพ่พระสังฆราชนั่นก็คือหมายถึงเขาจะชื่นชมนะคะชื่นชมแล้วก็ชอบมากถ้าเกิดว่าเราเป็นคนทำอะไรที่ถูกต้องตามหลักของกฎหมาย ตามหลักของกฎหมายตามหลักของ เอ่อเรียกง่ายๆ ไม่ทำผิดในเรื่องทั้งศีลธรรมทั้งกฎหมายต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ลูกน้องแบบนี้เป็นคนเจ้าระเบียบอาจจะเรียนรู้ช้าแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะทำให้เราแบบถูกขั้นตอนนะ ทีนี้มาตำแหน่งที่หก ตำแหน่งที่หกแปลว่าอนาคตที่จะมาถึงอนาคตที่จะมาถึงก็อาจจะเป็นในเรื่องตรงที่ว่าอันดับแรกเลยเนี่ยอาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาอาจจะมาสอนเรื่องของกฎระเบียบการปฏิวัติตัวเองใหม่ให้เราอยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นกว่าเดิมทั้งในเรื่องการเงินการงานอาจจะหมายถึงคนที่ชี้แสงสว่างอะไรทางใดทางหนึ่งให้กับเราก็ได้นะคะหรือแม้แต่ตัวเราเองอาจจะมีความรู้สึกว่าแบบ เออที่ผ่านมาใช้เงินแบบเลอะเทอะไร้สาระเราตั้งใจจะทำระบบบัญชีการเงินอะไรอย่างเงี้ยใหม่แล้วอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน <coughs> มาตำแหน่งที่เจ็ดตำแหน่งที่เจ็ดเป็นตำแหน่งของปัญหาหลายๆคนเนี่ยอ่านไม่ได้ว่าปัญหาเป็นพระสังฆราชคืออะไร คือถ้าเกิดว่าในตำแหน่งที่เจ็ดมันใช้ในการอ่านว่าเป็นเรื่องของปัญหา มันก็จะเป็นปัญหาในลักษณะตรงที่ว่าตัวเราเองอ่ะเราจะมีความรู้สึกว่าบางทีเรายึดการทำอะไรที่มันเป็นแบบแผนมากเกินไปในบางครั้งนะคะในการแก้ไขปัญหาเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องดูตามหน้างาน คือเราจะยึดตามตามกฎไม่ได้อันนี้ทำให้นึกถึงตอนนั้นที่อะไรนะ ตอนนั้นที่ดูเรื่องดูซีรีส์เรื่องตลกหกเก้าอ่ะที่นางเอกเขาจะมาแจ้งความอ่ะถามเรื่องอะไรบอกว่าเรื่องฆาตกรรมหรืออาชญากรรมนี่แหละแล้วทีนี้เขาบอกว่ายื่นบัตรหรือยังโมเมนต์คล้ายๆแบบนั้นคือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าพระสังฆราชเนี่ยถ้ามันจะเป็นปัญหาก็คือหมายถึงว่าบางครั้งหัวเก่าไปหัวโบราณไปยึดวิธีที่มันเป็นแบบ รูปแบบเดิมๆมากเกินไป คือการตรงที่แบบเราอยู่ในกฎในระเบียบนะคะมันดีมันดีแต่ว่าในบางครั้งบางครั้งในหน้างานเนี่ยมันอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบหรือเออเขาเรียกว่าดูให้เหมาะสมกับยุคสมัยประมาณนั้นนะคะเรียกง่ายๆว่ามีการ adapt มีการปรับเปลี่ยนบ้างให้มันเข้ากับยุคสมัยซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากก็จะยังผลให้เขาเรียกว่าการงานมีความสำเร็จ ดังนั้นพอบอกปัญหาเวลาเราอ่านไพ่เมื่อได้เมื่อได้ตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดเมื่อได้ไพ่พระสังฆราชอยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดเนี่ยในการอ่านก็จะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าปัญหาเป็นไปได้ว่าอืมผู้ใหญ่คนนั้นเป็นปัญหาหรืออืมใช้วิธีการโบราณมากเกินไปหรือกฎระเบียบมันกฎระเบียบของบริษัทมันบีบเกินไปมันไม่ยืดหยุ่นทำให้ ตรงหน้างานเราทำอะไรลำบากแบบนี้ก็ได้คือมันแปลได้หลากหลายมันก็ขึ้นอยู่ว่าตรงนั้นคืออะไรนะคะคือ ในการแปลเนี่ยเราจะมายึดอยู่ตรงที่ว่าเป็นเรื่องเข้าวัดอย่างเดียวมันก็ไม่ได้คือหลายๆคนเนี่ยจำได้ว่าพระสังฆราชเป็นไพ่ที่จะต้องเข้าวัดก็ท่องอย่างเดียวว่าเข้าวัดทีนี้ถ้าเกิดเรามาอยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดเราจะอ่านว่าปัญหาก็คือเขาเข้าวัดเหรอมันก็จะแปลกๆการอ่านเนี่ยเราก็จะต้อง mix and match ด้วยใช่ไหมคะนะตรงนี้ก็คือ เขาเป็นไพ่ที่ยึดขนบธรรมเนียมประเพณีศีลธรรมกฎหมายเรื่องต่างๆจะต้องเป๊ะไม่ออกนอกกรอบเลยคือดังนั้นในกรณีนี้มันก็เลยเป็นลักษณะนี้แหละค่ะเป็นลักษณะที่บอกว่าหนึ่งก็คืออาจจะต้องมีการแหกกฎนิดๆหรือต้องปรับให้เข้ากับหน้างานเป็นเพราะว่าบางครั้งปัญหามันเกิดจากตรงที่ว่าอ่ะปัญหามันอาจจะเกิดจากผู้ใหญ่ของเราอาจจะเกิดจากตรงที่ระเบียบขั้นตอนมันโบราณละมันไม่ทันสมัยหรือกฎหมายมันไม่ทันสมัยหรือกฎบริษัทมันไม่ work ละอะไรอย่างเงี้ยต้องมีการปรับต้องมีการสังคายนาอะไรประมาณนั้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานถ้าไพ่พระสังฆราชเนี่ยเขาจะใช้ในรูปแบบตรงที่ว่า เออมีการปรับเปลี่ยนแล้วแต่ไอการปรับเปลี่ยนนั้นน่ะมันเหมือนกับว่าพอปรับแล้วเออมันยังไม่ work สักทีเดียวคือเขาใช้ในลักษณะถ้าในองค์กรนะก็คือถ้าถามว่าปัญหาคืออะไรปัญหาอีกแบบหนึ่งก็คือการ reorganize นะคะพอ reorganize เสร็จแล้วเนี่ยมันแย่กว่าเดิมในกรณีที่มันอยู่ตำแหน่งที่เจ็ดนะเหมือนกับเออมันอาจจะไปเอื้อตำแหน่งหรืออะไรยังไงก็ได้นะมันเลยทำให้สถานการณ์ดูแย่กว่าเดิม แต่ทีนี้โดยส่วนใหญ่พระสังฆราชจะบอกว่าแย่ตลอดเวลามันก็ไม่ได้มันต้องขึ้นอยู่ตรงที่ว่าพอ reorganize เสร็จแล้วเอ่อไพ่รอบข้างเป็นยังไง อย่าอ่านแค่ไพ่ใบเดียวมันเหมือนตัวเราคนเดียวเนี่ย เราจะเป็นคนแบบเนี้ยแต่สถานการณ์รอบข้าง มันจะบางทีมันก็จะหล่อหลอมให้เราเป็นคนยังไงอีกแบบหนึ่งด้วยเพราะว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมนะคะ ก็จะทำให้แบบบางทีคนบางคนตอนเด็กๆไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยแต่โตมาในสภาพแวดล้อมอย่างเงี้ยสังคมทำงานอย่างเงี้ยมันก็แปรเปลี่ยนได้นะคะตำแหน่งที่แปด ถ้ามาอยู่ในตำแหน่งที่แปดนั่นก็คือหมายถึงว่าคนรอบข้างเขามองว่าเรา nice นะคะมีน้ำใจมีการช่วยเหลือแล้วคนรอบข้างเขาก็ nice กับเราด้วยเช่นกันอันนี้ก็ก็ถือว่าดีแต่ในขณะเดียวกันมันก็เหมือนกับว่าก็จะเป็นคนเคร่งครัดในเรื่องเกี่ยวกับกฎระเบียบแต่แน่นอนจะมีการไม่มีการทำอะไรนอกกรอบหรือว่านอกกฎหมายไอ้ตรงนี้ก็เราก็จะสบายใจได้อย่างหนึ่งเนาะ อาทีนี้ถ้าเกิดมาอยู่ในตำแหน่งที่เก้า ถ้ามาอยู่ในตำแหน่งที่เก้าบางทีมันเป็นแบบความหวังลึกๆว่าเราตัวเราเองอ่ะจะต้องทำสำเร็จในสิ่งที่เราคาดหวังตัวเราเองไว้อะว่าเราจะต้องเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมหรือมีความคาดหวังว่าปีนี้จะต้องเก็บเงินให้ได้ล้านนึงหรือบางคนอาจจะปีนี้เก็บเงินให้ได้ห้าแสนหรืออะไรกันแล้วแต่มันเป็นในลักษณะตรงที่ว่าเราตั้งเป้าอะไรไว้อะแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราจะเริ่มต้นใหม่แล้วเนี่ยเราก็จะต้องทำให้มันสำเร็จให้ได้อะไรอย่างนั้นนะคะทีนี้มันอยู่ในตำแหน่งที่สิบ ถ้ามาอยู่ในตำแหน่งที่สิบพระสังฆราชอยู่ในตำแหน่งที่สิบเป็นการบ่งบอกว่าจะคล้ายๆกับตำแหน่งที่หนึ่งนะคือมันเป็นการบ่งบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วจะเริ่มต้นวันนี้จะเริ่มต้นวันนี้เลยว่าฉันจะต้องเป็นฉันในเวอร์ชั่นใหม่ ที่ดีกว่าเดิมทั้งการเงิน การงาน แล้วก็ความรัก แล้วก็สุขภาพ โดยส่วนใหญ่มักจะปรากฏอันเนี้ยไปปลายปีหรือต้นปีอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าเรามีความรู้สึกว่าปีใหม่แล้วเราอยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้นกว่าเดิมกว่าปีที่แล้ว โดยส่วนใหญ่ก็จะเจอลักษณะที่ว่าเราเจออะไรเซ็งๆมาเราจะปรับตัว หรือโดยส่วนใหญ่ก็จะไปเกิดตอนช่วงใกล้ๆปีใหม่ก็เป็นลักษณะนั้นนะคะ เอาละค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ตอนนี้ปีเปิดรับสมัครสอนไพ่อยู่ ก็สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ LINE Official at trendytarot นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ